สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีวันฝนตกทุกคนเอาแล้วมาแล้ว <laughs> ออกมาจากโรงงานได้แป๊บเดียวตกแล้ว โอ้ตายแล้ว คือโชคดีนะ <laughs> สวัสดียามเย็นวันอาทิตย์อะ สวัสดีวันชุ่มฉ่ำอะ ขี่ไปเล่าไปกับ Forza เช่นเคยฮะวันนี้ก็เลิกงานนะวันอาทิตย์เข้ากะเช้า กับบรรยากาศฝนตกฮะโอ้โห วัยรุ่นเซ็ง เหมือนจะ ดูจากเมฆแล้วไม่น่าจะตกนานทุกคน น่าจะพื้นที่ เล็กๆอะไม่ใช่พื้นที่กว้างอะ ไปกลับบ้านเราดีกว่า ฝนตกก็ไม่หวั่นนะ ไม่ต้องกลัวฮะเราอยู่ใต้ฟ้า คลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปของกล้อง360แล้วทุกคนแต่ว่าเสียงอะผมจะอัดใน GoPro อะ GoPro ตอนนี้ก็เอาถุงพลาสติกคลุมไว้ฮะ <laughs> กันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยฮะ เดี๋ยวไมค์พังอีก ไมค์มันไม่พังฮะแต่ว่ามันกว่ามันจะหายใช่กว่ามันจะหายช็อตมันก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยแหละเหมือนตอนนั้นนะผมก็เลยป้องกันไว้ก่อน ฝนตกแดดออกอะผมก็ถ่ายอะ <laughs> ถ่ายตลอดนะช่องเนี้ย ไม่มีเว้นนะ ถ้าคลิปไม่เสียนะ มีแค่ เสียงลมเข้าอย่างเงี้ยมันฟังไม่รู้เรื่องครับผมก็เลยไม่เอาลงอะ เหมือนจะเป็นที่แบตนะแบต GoPro เนี่ยมันเสื่อมอะ ทำให้ วงจร มันไม่ครบวงจรนะ <laughs> เหมือนเสียงจะ ภาพมาอยู่อะเป็นคลิปวิดีโอชัดอยู่แต่ว่าเสียงมันอื้อๆมันไม่ชัดอะ มันมีเสียงข้างนอกแทรกมาด้วย ต้องรู้นะใช้ GoPro เนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนเลย อาการนี้เหมือนตอนที่ผมไปภูทับเบิกเลย โอ้อุตส่าห์ถ่ายคลิปตอนลงมาจากภูทับเบิกนะ แหมถ่ายแล้วก็บรรยายวิวข้างทางบรรยายเกี่ยวกับการขี่รถลงเขา พอลงมาถึงปั๊บเอ้าทำไม กล้องค้างเนี่ยเรียบร้อยเลยฮะ <laughs> แบตเสื่อมฮะ เหมือนไฟมันแบบว่าการไหลของแบตเนี่ย มันไม่นิ่งฮะ เอ้นี่มันตะอ้วนนี่ว่ะ <laughs> เวฟคู่ใจแก เดี๋ยวทักทายแกหน่อย <laughs> เวฟคู่ชีวิตแกฮะ เดี๋ยวไปถึงบ้านก็ต้องรีบล้างอะ ถ้าแบบว่าเราขี่ไปแบบว่ามันยังไม่แห้งทุกคนเอาน้ำฉีดดีกว่านะดีกว่าปล่อยให้มันแห้งแล้วมันจะล้างยากอะ ไปถึงบ้านก็เอาน้ำฉีดไว้ก่อนเลยฮะ เดี๋ยวค่อยขัดเงาทีหลังนะ โอ้ข้างหน้าน่าจะตกหนักอะ ขาวเลยข้างหน้าเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร เราป้องกันได้หมดแล้ว ตกแค่นี้สบายๆ เดี๋ยวเช็ดเลนหน่อย <laughs> ขี่ไปเล่าไปฮะเรื่อยๆฮะสไตล์ช่อง Phat พาไป เจออะไรข้างทางก็เล่าก็บรรยายไปเรื่อยเปื่อยฮะ <laughs> แต่ละวันก็ไม่มีเหมือนเดิมนะทุกคนนะ แต่ละวันก็จะเปลี่ยนไปฮะ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้ว โอ้โหตกแบบนี้คือเหมือนแกล้งเราอะ ล้างได้ไม่ถึงอาทิตย์นะทุกคนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเคลือบเงาไว้ ถ้าไม่เคลือบเงาไว้เนี่ยสีมันจะซีด โอเค อุ้ยมีลื่นเล็กน้อยครับเมื่อกี้ traction ทำงานเลยฮะ ล้อหลังปัดนิดหนึ่งฮะ จุ่มโอ้ยหลุมเยอะมากเลยฮะ หมวกกันน็อกก็หลวมอีก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะไปซื้อใหม่แล้วนะ หมวกกันน็อกใหม่ฮะงบไม่เกิน 5,000 นะ2 คู่ฮะ2 ใบ เอ้ยคู่หนึ่งดิ2 คู่ได้ไง ของคุณแม่บ้านอันหนึ่งฮะแล้วก็ของผมอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะซื้อลายแบบว่าให้เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปหล่อๆที่ภูทับเบิกอะเฮ้ยมันต้องหล่อมันต้องเท่อะ <laughs> บรรยากาศยามเย็นวันอาทิตย์นะรถก็จะเยอะหน่อยฮะวันนี้ ขอแทรกหน่อยนะจ๊ะ โอเค เส้นทางลัดของเราเช่นเคยฮะ โอเค ยังไงก็เปื้อนอยู่แล้วรถอะ จัดเต็มเลย โอ้โหฝั่งนี้แห้งเลยฮะ ไม่รู้เสียงจะเสียอีกหรือเปล่าเนี่ย ภาพชัดนะแต่ว่าเสียงมันมีลมเข้ามันชอบเป็นนะไม่รู้เป็นไรแต่รอบนี้ผมใช้แบตใหม่แล้ว ของทาลาซินนะทาลาซินและเอนตาซินนะ <laughs> แหมชื่อยี่ห้อเขาก็คล้ายๆชื่อยาเลย ทาลาซินนะ สีขาวตัวนี้ใช้ดีมาก สีขาวนะความจุเยอะ ใช้ได้นานกว่าเดิมเยอะเลย แต่ก็แลกกับการชาร์จที่นานขึ้นนะ มืดตึบเลยมืดตึบเลยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าก็คือฝั่งอำเภอศรีราชาฮะ เฉียงซ้ายนิดหนึ่งก็จะเป็นอำเภอบ้านบึงฮะ โอ้ตัวแรงนี่หว่าเนี่ย โว้ Xmax Xmax ลั่นเลย สบายมากครับ Forza ผมบอกเลยว่าสบายมาก ผมบอกแล้วว่าสบายมาก <laughs> คือบอกบ่อยแต่ว่าสบายมากเลย โอ้ข้างหน้า Xmax ลั่นเลย น่าจะนานนะเพราะว่าไฟเขียวเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เอง เพิ่งเปลี่ยนเป็นไฟแดงเมื่อกี้ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งขวาแล้วก็ด้านหน้าโอ้โห น่าจะอีกประมาณ เกือบ10 นาทีนู่นแหละ ตอนนี้ก็พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งฮะเช็ดเลนกันนะ ตั้งเลนไว้ที่360องศา ชมทุกมุมมองฮะ เนี่ย ยังถ่ายอยู่ฮะยังเป็นสีแดงอยู่ โอ้โหแบตโคตรอึดนะ Insta X4 เนี่ยแบตอึดมากนะ ถ่าย 8K 30 เฟรมนะโอ้ถ่ายได้ น่าจะถึงชั่วโมงอยู่นะ ถึงอยู่ฮะผมไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องไง ไม่ถึงก็เฉียดเฉียดชั่วโมงอะเอาถือว่าแบตอึดมากนะรุ่นนี้ ตอนถ่ายนี่สบายมากนะแต่ตอน ตัดต่อนี่บอกได้เลยว่า มีร้องนะ <laughs> มันต้องไปเลือกเฟรมทุกคนซึ่งมันยุ่งยากมากนะ แต่ถ้าเราไม่ได้โฟกัสอะไรมากมายก็มันก็ไม่ยากหรอก แต่ถ้าเราเลือกเฟรมที่แบบว่าต้องใช้เวลาหน่อย ถ้าเลือกหลายๆเฟรมนะ ให้มันหมุนแล้วก็ดูด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเนี้ยมันก็ใช้เวลาเนี่ย แต่ถ้าแค่ด้านหน้าอย่างเงี้ยก็โอเคอะไม่ต้อง reframe เยอะ เอ้าโดนคุณตำรวจเรียกแล้วฮะ Xmax คันนี้มีหลอนแล้ว <laughs> คุณตำรวจมาเรียกเลยนะ เรียกไปเลยอะ เดี๋ยวนะผมเอาถุงพลาสติกออกดีกว่ามั้งเนี่ย ใช่ไหมล่ะมันตกไม่หลักอะมันตกไม่แรงอะ มันตกไม่แรงทุกคน เอาถุงพลาสติกออกดีกว่านะ จะได้เห็นบรรยากาศ กล้อง GoPro ด้วยฮะ โอ้ นี่ เป็นไง เห็นไหมคราวนี้นั่นไงเขาโดนตำรวจจับแล้ว คุณตำรวจเรียกไปแล้วฮะ เข้าห้องเย็นนะ <laughs> เขาเรียกว่าห้องเชือดนะ จุดนั้นนะ เขาเรียกว่าห้องเชือดนะ <laughs> ใครที่รถไม่พร้อมอะอย่าไปจอดตรงป้อมนะให้ไปจอดห่างๆนะ ไม่งั้นเนี่ยเรียบร้อยฮะเปิดไฟเลี้ยวรอก่อน <laughs> ผมก็เคยโดนอยู่นะ เคยโดนตั้งแต่ผมมาอยู่ชลบุรีผมโดนแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็เข็ดเลยฮะคันนี้ผมรู้งานเลย ไม่ได้กินผมหรอก โอ้โหคันนี้ลั่นจริงอะ นะตาม Xmax เลยสิ จะแรงขนาดไหนอะ ฟังเสียงท่อ Xmax อะ ยามเย็นวันอาทิตย์นะวันนี้ ลั่นนะ <laughs> ลั่นทุ่งลั่นทุ่ง โอ้โห จัดว่าแรงใช้ได้ฮะ <laughs> ลั่นไหมลั่นไหม ยามเย็นวันนี้ก็พอได้แก้กระใสอะ <laughs> ฟังเสียงท่อ Xmax บึ้มบึ้มเลย มันจริงๆฮะท่อ Xmax นี่มันลั่นดีจริงๆฮะ เข้าสู่ซอยที่แสนจะเงียบสงบของเรานะ โอ้โหทำคืออยู่นะเมฆเนี่ยไอเราก็คิดว่าจะตกหนักนะเช็คเรดาร์แล้วโอ้โหมืดตึบมืดตึบ โอ้ตรงนี้ตกหนักอยู่แล้ว มันมาตกฝั่งนี้นี่เอง ตกแบบนี้นี่มันซาเปื้อนนะ เดี๋ยวไปถึงเราก็ต้องใช้ผ้าวิเศษในการเช็ดรถนะ ก็เรียกว่าผ้าดูดวิญญาณน้ำอะ น้ำมาเนี่ยดูดหมดแล้วผ้านี้ สั่งได้ใน Shopee ใน TikTok อะ <laughs> ของก็ดีจริงอะผมใช้แล้วผมทดลองแล้วมันเยี่ยมมาก อ่ะโอเคฮะยามเย็นวันนี้วันอาทิตย์นะก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ